ถ่ายวิดีโอ
เฮ็ดเงียบบ่เก็บลูก
อ้าว ตอนนี้นักเรียนกำลังขนต้นอะไรนะ อันนี้คือต้นอะไรคะ ต้นหยังก่อนนี่ อันนี้คือต้นอีหยังเกาะ ฮะ ต้นหางนกยูงแม่นบ่ เออ ต้นหางนกยูง หางนกยูงต้นน้อยนะคะ เนี่ยก็จะขนไป ทางนั้นฝนตกด้วยนะคะ อันนี้หง่านี้ก็น่ากลัวอยู่นะคะ ต้นไม้หง่านี้นะคะ จะไม่มาเจาะใต้ต้นไม้แล้วค่ะ กลัว <laughs> อ๋อ นั่น นักเรียนเรามาแยกขยะแล้วนะคะ นั่นน่ะ นั่นคือน้องติ๊กกับน้องต่ำนะจ๊ะ โชค แล่นไวๆ มาซอยครู ฮะ อีหยังเกาะ เด็กดี เด็กดี เด็กดีตลอดเลยล่ะนี่ โอ้โห โอ้โห เออ ยกไปติล่ะ ข้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ แล้วนี่ละสิเอาออกจากอันนี้ละ แยกขยะ
เอา ผมมาเก็บขยะ
บ่หัดซอย บ่หัดนี่ บ่หัดแล่นสวนครูนี่
เฮ้ย มาย่าผมอยากซอยบ่อยๆ ผมซอย
นี่เด็กก็อยากให้ซอยนี่ คือบ่ซอยซั่น
ผมอยากถือนะ บ่อยากให้ถือ
ให้ถือ มีหรือบ่ไฟแช็ก จัดดู ให้เป็นประธานนั่นนี่
อยากถือซอย บ่ให้ถือซอย
ให้ประธานแหละ ตั้งใจเฮียนนะเด้อ
ย่ามาบ่สนใจเพิ่นเลยอยากให้ถือ
บ่ส่งบนหยังก็เดียว เอาไฟแช็กมา เออ ใส่ไฟแช็กค่ะ อันนี้คือน้องอูนะคะ อันนี้คือน้องอาร์ตนะคะ ม.3 แล้วนะคะ โอ้ พอ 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 พอ
ผมไปอยากให้ย่าใส่เขาอยู่ได้ครับ
เออ บ่มากเลย
แยกออกอยู่บนนี้กระดาษนี่
แยก แยกจ้ะ แยกจ้ะ ไฟแช็กมาจ้ะ ไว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  เก็บในโซกนะ ขวดนั่นนะ มันคือบ่เผาวะ มื้อนี้ปิดฝานังนั่นเด้อ เว้ย ฝนสิตกแล้ว โยกโชคจ๋า โอ้ย แต่ว่าโชคเสื้อขาวมากเลย ฮะ
เท่
เท่จ้า เท่ เท่
นี่ก็ไฟ ก่อน นี่ เท่ก่อน นี่ก็ไฟนี่
เบิดละบ่
โอ้ย อยากเลือกหลาย ขีดแมง
โอเค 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 เอาเท่จ้า
เอา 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 หมอสูบ
น้องอาร์ตเพิ่งขยับกางเกงตอนนี้น้องอาร์ต อะไรจ้า เท่จ้า โซกอย่าให้มันเปื้อนลายกระดาษนะ ลางเทื่อกับเผาไปนำกระดาษ เฮ้ย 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 นั่น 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 กระป๋อง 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 กระป๋องออก กระป๋องออก
เฮ้ย เฮ้ย เอาดูลงแต่แค่เอาดู
เร็ว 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 เท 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 ฝนตก ฝนตก เปียกน้ำ ไปไหมพี่น้อง ไปซอยเขา เออ
วิเลตอีกแล้ว ตั้งเนี่ย วิเลตอีกแล้ว
ดึง ดึง ยังน้อบัดนี้ เคยจับบ่ เคยจับบ่ นี่มาค่ะ
โอ้ย จำมา
อือหือ
อยาก
ล้างน้ำก็
มาเตะเธอ เธอกับมาเธอรอ
เปิดสนามกระจกมา อันนี้คือน้องนุ่นนะคะ น้องนุ่นนะคะ น้องนุ่นเห็นบ้านบุงวิทยานะคะ อันนี้สุมนี่จากบ้านลาดนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ
โอ้ย เศร้า เศร้า เศร้า
อันนี้น้องเฟิร์นจากบ้านลาดเจริญนะจ๊ะ
มันอยู่บ้านลาด
อยู่บ้านใด ไปเฮ็ดหยังบ้านสีคูน ลงยูทูบ และสีคูนนะจ๊ะ
โอ้ย แยกไปเบิดแล้ว
เอาเขาจะ เออ เอาเก็บมานะ คนนั้นก็เก็บมา อ้าว คือประมาณโรงเรียน อันนี้คือน้องก้านะคะ คือประมาณโรงเรียนแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้
โอ้ย มาโรงเรียนมาแห้ง
นี่ครูค่ะ มันก็มาอันนี้
หมายถึงว่ามันบ่เฮียนหนัง บ่มาเข้าโรงเรียน มื้อนี้บ่เข้าห้องเรียน
เออ
จุดจุดจุดไว้ จุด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  ฝนสิตกเลย เพิ่นเบิ่งแน่นั่น หึมหึมมาละ เร็วเร็ว เร็ว อย่าคม ตะแกรงมันสิพัง
ครับ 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 ครับ
อย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ
ครับ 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 น่ะ เบิ่งยังมาถ่ายเฮาอยู่ ไม่ได้เลยนะ
ได้สิ เออ เออ เผาไปเถอะนา อย่านั้นไหมมือ เออ
แฟดให้เด็กนะครับ แฟดให้เด็ก
ให้เลย
อุ้ย ไหมคนกูเบิดแม่ง
เอาเก็บ เก็บ เก็บ อัน
แฟดให้เด็กนะ แฟดให้
ใส่เข่งอยู่ใส่
แฟดให้เด็ก
เมียน เมียน ว่าง เมียน เมียน
เปียกนี่
เมียน เมียน เอิ้นเลยคัน ไปเอาเข่ง เข่ง เข่ง ใส่เกิบไปเอาเข่งได้นั่น เกิบเจ้าอยู่ใส่เข่ง เข่ง เข่งฟ้าอะ
มิ้น
เนื้อคือ เนื้อคือ สมาชิกเฮามี 19 คนเด้อ
เล่น
อ้ำ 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 มาหาเก็บขวด
กระดาษเอาใส่เบิดเอาไหนติ มุนๆ เขาสิซื้ออยู่บ่ดื้อนี่ฮะ มุนก็มุน
ซื้อ มุนก็ซื้อ อย่าเผาทีเมิดหลาย กระดาษก็ได้
ครูแฟนหนูสิเก็บซอยหนูสิขายเป็นโลกหยา
ไปโลกหญ้าไป
แม่งตัวกูมี ไล่มันไปครับ ไล่มันไป
หาอยู่ หญ้าอยู่
เบื่อมันละซุ่มห้านี่ฮะ
ว่าไผสิบ่เบื่อโตดหมา
นี่มึงฮะ
โอ้ไม่เอา
จำมึงแม่น
โอ้
เก็บเผาซะ
ถามว่าแม่งปฏิภาณก่อน
เผาซะกล้องนะ
มึงแหละตลาดมืดมึงอ่ะ
หันผมว่าทิมใส่กูด่า
กระดาษเปล่าสีขาว
ครูคะครูครูจอย
ครับไล่มันหนี้ซุ่มตลาดมืดนะ
โอ้โอ้โอ้ อย่าเผากล้องโอ้อย่าเผากล้องอู้อย่าเล่นอู้อู้
กูแฟน
ทำไมอะไรมัน
ถอนผมเจ้าของอันเผา
ไล่ซุ่มตลาดมืดนี้
ทำไมมันถึงเบี้ยวแบบนี้แหละ
ซอยกันอยู่นี่ล่ะ
โอ้ทำไมมันถึงอ่อนอยู่อย่างนี้
ถือกูไม่ถือกู
คืออ่อนคือมึงเหรอ
มา
โอ้ย
อีหยังว่าหอนหยังอ่อนนี่
เอาอันไหน
เอาอันไหน
ก็แบบว่า
หูอ่อนหูอ่อน
หูอ่อนคุณแฟนอยากติดไกลหูอ่อนนั่น
เออซุ่มเจ้าหั่นล่ะ
มันคือหูนะ
อย่าเตะอ่ำเศษแก้วหลายเดี๋ยวสิบาดตีน
แกมันใส่น้ำบุกเหรอ
จ้ะเก็บเลยจ้ะ
นี่
โอ้ยบักคาตลาดลาบักคาคนเสีย
โอ้ยเฮวดากันสู
ไล่มันนี้ครับ
ซอยกันเฮ็ดเอามันคือควันขึ้นหลายแท้
เป็นวิ่ง บางอาจจะไม่ใช่จะมาซอยแบบ
แข็งมาแหละ เอาคือใส่มิ่นคืออาดคือได้เอาไป
ยังกูนี่ยังกูนี่
อ่ะเก็บใส่เก็บใส่
เสียใจด้วย
เก็บยังไว้จังซ่ะ
เสียใจด้วย
นี่โง่อีหลี
หอนเรียกครูคะ
โอ้ยพระสิไปดีคือเจ้าได้ไอเอ้ย
เก็บใส่ก่อนรถจะไปแยกอยู่ข้างผุนไป
เนี่ยจะดีโลด
อารมณ์เสียเลยครูคะ
ถามอ่ำนี่นะอ่ำ
เท่บาด
เป็นหยัง
จัง
เปลี่ยนชื่อเฟซบ่ได้
เอา
จักโรงเรียนก่อนมึงอีห่านี่มึงก็
60 วันพุ่นน่ะ
โอ
ถาม
2 เดือ้น
ยมัน3 เดือนแต่สมัครเฟซมานี่
กูก็เมื่อยกูเป็นหยิบไปให้อันคนงาใหม่บักไงหนี
บอก เออผมก็ตัดอยู่
ให้ไปโลกหยา
โต
เอาหยาหยาแก
เบิ่งเก็บอุ้ยหม้อหนึ่ง
หยา
หัวกู
หม้อหนึ่ง
นะ
แล้วนะบัดนี้
ผัดนังก็เลยบ่ใส่
หัวกูใหม่แล้วนะแหงโหลนอยู่
แน่บอกให้หม้อหนึ่งฉันอีก
เออแม่พอสมเฮาอยู่หม้อหนึ่งเสือใช่ใส่เด้อ
เอาหนูเป็นเอาหนูบ่ละคะครูคะ
โหลนแม่งเรียนหัวกู
ค่ะ
เอาก็น้องไม้จุ่มจอกก็อยู่เก่าเสือก็เฮ็ดติ
ละ
โอ้
ล่ะ
เอ้า
ยตอนเขามาหนูยังเฮ็ด
ว่าตอนหนูอยู่หม้อหนึ่งคือใส่ดูแท้จังใด
ค่ะครูคะ
ผู้ว่าได้จังใด
เฮ็ดคือกันเนาะ
ทาสีกระโปรงอ่ะนะเสื้อจนเปื้อน
อีน้องไม่แห่งนาด่านนี้มาแต่ประหลาดนะ
ต้มไรสาระอย่าบอกน้ำมันเถอะ
ตอนนั้นผมนุ่งเขาใหม่นุ่งก็ยังได้เฮ็ดสวนผัก
มันกูเมื่อยเด้เบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่ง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 
บัวเขา เดี๋ยวผู้ชายสิตก
ยอดน้ำซุปไรสาระ
ผู้ชายสิตกใจเพิ่นน่ะ
อย่าบอกน้ำซุปไรสาระ
โอ้ยบังคับสลัดดีเตียงคืองูกระมูแต่เนี่ย
ที่ตลาดมืดมึงอย่าบอกร้าย
สงสัย แม่มันเอาหนังสือป่อนกินเขามันจะหัว
แม่กูบอกเด้อมันยัง
ซุ่มเจ้าจมหยังนะเขานั่นได้หม้อหนึ่งน่ะคนอยู่นั่นน่ะน้องเต้ก็คนอ้ยู่หั่น
โอ ยยิ่งเด้อค่ะมียิ่งค่ะ
ไม่ยิ่งเด็ดจ้ะ
มายิงเขาไปล้างจานมือนี้เว้นเขา
อันนี้มันเด็กเก่า
มันล่างแล้วแหละค่ะ
มันล่างแล้ว
ล้างเลย
มันล่างแล้วแต่ 3 ปีเสียครูเออ
ค่ะ มันล่างค่ะ ครับเอาผู้ชายเราๆมาละเบิ้ง
มันเล่นอยู่
เบิ่งติล่ะเอื้อยมันบอกให้น้องเด้อนี่เด้อเอื้อยมันให้อ้าย
โอ้ ยครูคะยานี่ก็เนี้ยว่ามันนางข่วยนางข่วยกับบโท
จุ่มมาแต่ประหลาดแห่งกันเลย
อันนี้มันเป็นบัลลาดติเนี่ย
เอ้ามาดูสนั่นมาดูสนั่นก็มันนวดได้
ได้นี่ครูคะ
ไป
บ้านทุ่งสนั่นมีผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่จ้า
มีจ้า
แม่ค่ะแม่บ้านหนูมีผู้ใหญ่บ้าน
บ่แม่นบ่มี
บอกกลุ่มกันเอง
แม่เขาก็กลุ่มกันเอง
ก็พอบัลลาดคือกันหั่นล่ะ
หนูไม่ได้อยู่บ้านหนูอยู่บ้านโน่นหนูไม่ได้อยู่บ้านนะหนูอยู่บ้านโน่นนะ หุ่นแย่บ้านหลานหุ่นยืดแข็งแรง เสือเขียว
มาเลย
เขาตัดไปหมองใดนี่
หาเลยน้องทบบ้านเหนื่อยไหม เหนื่อยก็แล่นลงน้ำผู้เด้อล่ะ ลงน้ำเด้อล่ะ
ยังเด็ดยัง
อาดก็ประกาศค่ะ ถึงเป็นได้สัก
โอ้ยโอ้ยมันคือบ่ไหมคือมันเปียกบ่
ใครห้ามมา
ยัง
ใครห้ามมาใครห้ามมา
เก็บเก็บเขาบอกให้เก็บ
ครับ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 
ตัวใดเปื้อนก็ถิ่มเผาตัวใดพ่อใดก็ใส่นี่
ครับครับครับ
ตัวนี้นี่ถิ่มซะนี่
ทิมเป็นยัง
อิหยังนี่
ขวดเด้เสียดาย
เอาออกจากขวดแก้วเอาออกจากขวดแก้วขวดแก้วน่ะเอาไว้อยู่แต่ขวดส้มนี่บ่เอา เอาหญ้าไปทำเผานำ
ยังได้ตีกัน
ไม่เราไม่เรา
ให้ตีกัน
มันตีกันบ่
หืมมันตีกัน มัน
มันตีกันอีกแล้วต้องโดนเลยได้
ตีกันอะไรมือเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้นะ
โอ้พูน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 ปาโถ วู้
โอ้ยสภา
คือเก่งแท้วะอย่าล้อมเด้อมันสิหลังหัก อย่าล้อมเด้อมันสิหลังหักนี่นะ
มาเบอร์บักเดนินมา
ทานินทานินออกมาไหม
อีฟ้ามาสู่ผู้สาว
เอออยู่แถวนั้นละอยู่แถวถือไว้ยังสั่นละถือไว้ยังสั่นละไม่ต้องออกมาเด้อถือไว้ยังสั่นละ
เดี๋ยวเมีย
ถ้าเบิ่งตูดหนาบ่ตด
ถือไว้ถือไว้ยังสั่นละไม่ต้องออกมาดอกถือไว้ยังสั่นละฮะ
ผู้ค้าพี่น้องมึงฟิวนะคะ
ยังก็
เออยังกัดวัว
พี่น้องมึงฟิวด่าบักหานนะ พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยคือหอบได้วะใส่จักมือน่ะใส่มือเดียวมาหันป้าทึกเข่งแท้อู้
พี่น้องเฮียนะคะเฮียบรับญาติไอ้ครูค้าเฮียบรับเป็น
อู้ ฮาดฮาดขึ้นหน่อยแท้ฮาดคือเอาหน่อยแท้โอ้โหนักเรียนออกมาจากป่านะคะ
เฮ้ยหาเมียเว้ยอ่ำ
น้องท็อปเมื่อยบ่
เมียจะใช้เว้ย
มึงก็อย่า เก็บที่ละเมมันเหียมันก็ให้มันเหียไป
โอ้โห เมื่อกี้น้องปั๊บนะครับ
ท็อปเมื่อยบ่น้องท็อปเอาเงินไปซื้อน้ำนี่มาเมื่อยบ่ฮัน
สัตว์ห้องร้อยเหี้ย
เมื่อยบ่น้องท็อปหันหน้ามันน้องท็อป เมื่อยบ่งามดอกมาตัวใส่เงินเลยแม่แล้ว
มึงก็ยังมาเจาะกูสิกูดังไฟอยู่
เอ้ยบักนาเลี่ยมมันว่ะ
ฮะ
เอากูโต๊ะ
เดียวได้แล้ว
เรียนให้มันได้กูยังบอก
กูสร้างเอ่ยเสือเหลืองนี่
เจาะขากูยัง
โควิดขยายบ้าแฟนมาถ่ายรูปอยู่ฮะ
เผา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  เผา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 อีหยังไปหยัง
โอ้ยให้พวกเอานาเว
จอ นี่เอาเอานี่ไปบัดนี้
ง ยามแรงน้องลงรถผัก
กล้ากล้ากล้ามาคนด้วยน้ำคู่นี่มา
ถึงน้องทุกงานแสนหนัก
ไปหมู่คันหมู่อยากอันน่ะ
มามา
ก็อยาก
คนไปผูก
นำให้คู่แฟน
เฮ้ยกูก่อน
แยกน้ำเด้อบ่แม่นว่าเอามาวางไว้ซื่อๆไดบ่บ่กะบ่แยก แยกแยก ตัดก็เอา ไม่มาโรงเรียนครับแต่มาแยกขยะบ่แม่นผุ่นอยู่ผุ่น
ลงลงลง
<laughs> มันบ่ไปดอกมันเบา ฮะนะฮะ เบิดแม่นอยู่บ่ล่ะ
แมน
เหลือกระดาษเหลือกระดาษ ทั้งบ่แม่นทั้งล่างมันเป็นขวดเด้อกระดาษนะ พูดพี่ขวดแก้วใส่ทั้งพี่ น่ารักจังเลยน้องก้า <laughs> โอ้ยุงกัดยุงกัด แม่นบ่
แมน
กองนมบ่เอาได้พี่อ้ายอ่ะ เก็บใส่อันนั้นนะ เดี๋ยวไปหาเข่งมาใส่ดอก
แก้วเล็กเกาบุญ
เออเอาไว้หันละเอาไว้นี่กระดาษไปคุณ กองนมเอาออกเออเบิดละ ไปได้ thank you.